เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ บ้านเดี่ยวพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะเลยค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเอ็ดทับสามสิบ หมู่ห้า ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบสองจุดสาม ตารางวานะคะ พร้อมบ้านเดี่ยวสองชั้น แปลงนี้นะคะมี สี่ ห้องนอนเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะ นี่เป็นสภาพของภายในบ้านนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ ทำเลเมืองนครสวรรค์นะคะ มีพื้นที่จอดรถ สามถึงสี่ คันเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดรถเยอะนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์ให้ท่านนะคะ มีห้องครัว มีระเบียงค่ะ ราคาสุดคุ้มเพียง สองล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้น ส่วนค่าโอนคนละครึ่ง สนใจโทรคุยสอบถามหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายกันได้ ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ